สวัสดี FC ทุกคนครับผมวันนี้บ่าวนิพลพา FC มาที่ตลาดนัดทับยาวนะครับ พิกัดนะผมบ้านหน้าบ้านเอื้ออาทรลาดกระบัง2นะครับผม โอ้โหมาเจอร้านทุเรียนร้านนี้ครับผมเป็นร้านผลไม้สดตามฤดูกาลนะครับ วันนี้ ราคาเบาๆครับย่อมๆนะครับ
ที่เราผมจะบอกโชว์
<laughs> มาดูเทคนิคและวิธีการปอกของพ่อค้าอีกหนึ่งร้านนะครับ
315ครับ
แบบเนื้อล้วนเป็นแพ็คก็มีนะครับผม ลูกค้าอยากได้แบบไหนก็แตะดูเนื้อก่อนนะครับ
ร้านแบบไหนดีครับพี่
ลูกค้ามาเรื่อยๆทยอยมาเรื่อยๆนะช่วงนี้ กรอบนอก เนื้อนี้กรอบนอกนุ่มในแล้วนะ
ได้ ชิมไม่นิ่มไม่แข็ง ได้เลย ตัดได้ไหมนะ กำลังหวานนะครับผม อันนี้453 บาทครับผม
เนื้อสวยๆเลย
ดีมากเลย
เนาะ
ขอตังค์หน่อย 453 453ก็
เนื้ออย่างแจ่มอะทุกคน พ่อค้าก็จะ ช่วงที่ลูกค้ายังไม่เข้าร้านก็จะกรีดเนื้อโชว์ลูกค้า ไปเรื่อยนะเดี๋ยวลูกค้าเห็นก็มายั่วๆนะครับ เลือกดูได้เลยนะครับผมชอบเนื้อไหนนะครับ เล็งไว้ก่อน
มาแบบไหนดี
กรอบนอกนุ่มใน กลมๆ ปี
120 บาทครับพี่ แกะเลยนะครับ แล้วขอโฟม เราหยิบมา80 บาท นะฮะ
แอบดูเนื้อก่อน อ๋อต้องไล่คอยเคาะเช็คเรื่อยๆใช่ไหม บางทีตอนกลางวันมันยัง แข็งแข็งอยู่
ไหนลงแล้วก็ปอก
อยู่ด้านล่างอ๋อ
อะไรสูงเยอะแล้วก็ปอก
ลูกนี้กลมบล็อกเลยลูกเนี่ย สุก ตลาดนี้มี ร้านเฮียแขกนี่ร้านใหญ่สุดแล้วนะครับผมร้านผลไม้ เยอะนะครับมี ตามฤดูกาลเลยทุกอย่าง ช่วงนี้ก็จะเป็นแตงโมนะครับ แล้วก็ ทุเรียน นะครับ สุดจัด แบบดูลูกนี้ ลูกค้ามาทยอยมาเรื่อยๆนะครับ พ่อค้าก็ พักเบรก หลังจากที่หมดลูกค้าพ่อค้าก็มา เคาะคัดทุเรียนขึ้นแผงอีกทีหนึ่ง
เจาะให้ลูกค้าดูเมื่อกี้ กินนิ่มมากนะ
อ๋อนี่ลูกค้ากินนิ่ม
ไม่ที่กินนิ่มอ่ะอันนี้ได้ อันนี้มันก็จะแข็งขึ้นมานะ อันนี้ฮะ
อ๋อ เฮียบอกบ่มไว้คืนเดียวเอง
เป็นกรอบ มันไม่แข็งเลยแต่มันเป็นเนื้อกรอบข้างในมันจะนิ่มกว่านี้
นุ่มใน นิ่มในแล้ว
แต่ถ้าเราจะกินแบบ
แต่
โอ้นี่มันจะสุกเต็มที่
<laughs>
236มีผู้ใหญ่อยู่พี่
ผู้ใหญ่
เอาแบบไหนดีครับ ใครหยิบอันนี้ให้หน่อย
กรอบ
กรอบนอกนุ่มใน กรอบนุ่ม
นุ่มกรอบนุ่ม
ครับ แข็งจะกดลง ใช่ ได้ ได้ มึงกินแข็งอย่างนั้นนี่มึง แข็งไหมโยไอ้เจชอบแข็งนี่
เรียบร้อยคิวนี้ เอาครับคลิปนี้ฝากไว้ที่นี่ก่อนทุกคนเราเจอกันใหม่ครับผมอย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะผมกับร้านทุเรียนเฮียแขกผลไม้ตลาดทับยาวนะผม ปักหมุดปัก GPS มาเลยนะครับ